งั้นจริงๆเนี่ยที่เมื่อกี้หลวงตาบอกว่าใครห้อยพระหลวงปู่เนี่ยไม่ตาย ไม่ดีใช่ไหมไม่ตายอ่านั่นหมายความว่าตัวเขาเนี่ยก็จะต้องมีความผูกพันกับพระที่ห้อยไหมคะหรือว่าห้อยๆไปอย่างนั้นไม่ต้องนึกถึงพระ
มันก็ต้องมีสายใย
มันต้องมีสายใย
คำว่าสายใยมันก็ต้องนึกถึงท่านบ่อยๆหมายถึงสวดมนต์บ่อยๆ
อ๋อ ถ้าแขวนพระแต่ไม่ได้นึกถึงพระพระก็อยู่ของพระตรงนั้นเข้ามาเสกปิ๊งปิ๊งให้เราไม่ได้อย่างเงี้ยเหรอคะ
พระก็อยู่ในคอเรา พระท่านสว่างนะ แต่จิตเราไปไหนไม่รู้
ค่ะ
แต่ถ้าเรากรรมเมื่อไหร่เนี่ยจิตกับพระเราเป็นเนื้อเดียวกันไหม
อ๋อ นั่นหมายความว่ากุญแจสำคัญคือต้องจูนใจเราเข้าไปสู่พระให้นึกถึงพระบ่อยๆสวดมนต์กับพระบ่อย
สว่าง สว่างเลย ไอ้ที่แจกพระไปเนี่ยก็ต้องการให้กรรม เวลากรรมเมื่อไหร่นึกเมื่อไหร่เนี่ย
ๆสาธุ
จิตกับพระมันเป็นเนื้อเดียวกันจิตกับจิตกับเราพระเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วบุญที่เราทำในอดีตมันก็เข้ามาอีก